ว้าว มะละกอลูกเยอะมากเลย ทำอะไรกินดีเนาะวันนี้ ส้มตำก็กินบ่อยละ โอ้ ต้นเตี้ยๆ ลูกเยอะมากเลย
ดูต้นแตงไหม เดี๋ยวฝามันกินต้น
เดี๋ยวล้างมือก่อนก็ได้ ล้างผัก เครื่องครบ จบทุกอย่าง อันนี้ก็ใช้แทนผักอีอ่อมได้ แมงลัก นี่จะแกงมะละกอ ใส่ปลากระป๋อง ง่ายๆ นี่ขาดไม่ได้เลย ข้าวคั่ว นะครับ ทำการเด็ดเอายอดเอาใบสวยๆ นะครับ เดี๋ยวเตรียมต้มน้ำ ใส่พวกข่าตะไคร้ลงไป มะละกอ ถ้าอยากให้หอมนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ ใส่พวกนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดคั่วกลิ่นจะหอมฟุ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ รอเดือด แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผัก ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ถ้ามีปลาทูก็ใส่ มีปลาทูหอมก็ใส่ได้นะครับ เตรียมน้ำ เตรียมเครื่องปรุงรสต่างๆ นะครับ วันนี้เราเอาแค่ที่เรามีนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลย แค่นี้ก็หอมแล้ว น้ำเดือดแล้วตอนนี้หอมมากนะครับ เราก็เตรียมปลากระป๋อง เตรียมเนื้อ เตรียมปลาทงปลาทูอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นปลากระป๋องอย่างเดียวนะครับ มันทำได้หลายแบบหลายอย่างนะครับ ใส่เข้าไป หอมมากตอนนี้ น้ำใครจะเติมอีกก็ได้นะครับ หรือใครชอบซดน้ำก็เพิ่มได้นะครับ อันนี้เราจะใช้น้ำพอดีพอดี ใส่เส้นมะละกอลงไป เส้นเราก็ไม่หนามาก เผื่อที่มันจะสุกง่ายนะครับ เห็นไหม
ที่จริงมันจึงดะได้เลย
ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับเนี่ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่น้ำปลาร้าใส่เข้าไปนะครับ โอ้ตอนนี้ส่งกลิ่นเตะจมูกหอมมากเลยนะครับ เส้นที่เราทำก็ไม่ใหญ่นะครับ มันจะสุกง่ายนะครับ โอ้ตอนนี้น่ากินมากเหมือนแกงส้มเลยนะครับ สามารถประยุกต์ทำได้เป็นแกงส้มก็ได้ ข้าวคั่วนะครับใส่ลงไป ข้าวคั่วก็จะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วน่าทานนะครับ แล้วก็จะทำให้น้ำมันข้นๆนะครับ ไม่เหลวเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวคั่วมันจะเป็นปรับสภาพคล้ายๆอะไรแป้ง
แป้ง
น้ำมันก็จะข้นหนืดๆนิดนึงนะครับ โอ้ตอนนี้หอมมากนะครับ น้ำปลาร้าข้าวคั่วนะครับ แล้วก็เครื่องเทศ เดี๋ยวพอได้ที่เราก็จะลงนี่นะครับ ใครมีผักอีอ่อม หรือผักกระเยงก็คุณอ่อมคุณอ่อม <laughs> ตัวทีคุณอ่อม
แมงลัก
แมงลักแมงลักถ้าใครมีคุณอ่อมก็ใส่ได้นะครับ อันนี้เราหาไม่มีแล้วก็ใช้ใบแมงลักก็หอมเหมือนกันนะครับแซ่บ
ได้ยังกัน
โอ้ตอนนี้อร่อยมากเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะครับ ถ้าปลาร้าเราเค็มแล้ว อันนี้พอดีนัวๆพอดีเลยนะครับ ลงตัว ถ้าใครชอบรสจัดก็เพิ่มน้ำปลาไปนิดนึง แต่อันนี้เราพอดีมากอ่ะสามารถชิมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยนะครับคิดถึงแกงกบตอนเป็นเด็กเลยพ่อแม่ทำให้กินนะครับเนี่ยได้กบได้อะไรมาก็ย่างแล้วก็สับเป็นชิ้นแล้วก็แกงแบบนี้แหละ แกงที่หนึ่งก็หอมไป 2-3 บ้าน แล้วก็ตักแบ่งกันนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ นี่เราอยู่ออฟฟิศนะครับเนี่ย เลยไม่ได้ใช้เตาถ่าน ใช้เตาไฟฟ้านะครับ ก็สุกเหมือนกันได้ทานเหมือนกัน แต่อรรถรสจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สุกแล้ว เส้นมะละกออะไร ถ้าเราต้มนานมันจะเปื่อยเละนะครับ อันนี้มันจะเป็นเส้นสวยงามนะครับ ก็ตบด้วยใบแมงลัก โอ้โห สุดยอดมาก ช่วงนี้มะละกอเยอะนะครับ ก็ต้องมะละกอที่ช่วยระบายนะครับ ช่วยเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่างๆนะครับ ได้ดี ระบบขับถ่ายเราก็ดีด้วย ทำเป็นแกงส้มแกงอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้แกงแบบง่ายๆนะครับเนี่ย